โรชินี
ขอบใจนะ ขอบใจนะแม่นันทยา ที่เธอ ยังให้ความเคารพฉันอยู่
แต่ขอเดชะเบค่ะ สิ่งที่พระบิดาพูดมาสักครู่นี้ หม่อมฉันนันทยาว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ว่ามันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ซึ่งหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันขัดคำสั่งเสด็จพ่อไม่ได้เพคะ
หน้าด้าน ทำไมจะขัดไม่ได้ ขำอะไรนักหนา แย่งผัวชาวบ้านยังจะมีหน้ามาขำคนอื่นเขาอีก
หม่อมฉันขำเสียพระบิดาเพคะ
นันทยา
โอ๊ย
พวกหล่อน มันเป็นพวก ปากอย่างใจอย่าง
พระพี่นาง
ฉันขอยื่นคำขาด ขอยื่นคำขาด ขอให้หล่อน ออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ถ้าหาว่าพระบิดา
นี่เสียงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก จะเอายังไง
ถ้าพระบิดาต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
อ๋ออีนันทยามึงกล้าต่อปากทำกับกูเหรอ
พระพี่นาง หม่อมฉันไม่ได้อยากมีเรื่อง
นันทยา
หม่อมฉันบอกแล้วไง ว่าหม่อมฉันไม่ต้องการแบบนี้
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นันทยา
โอ้โห มารางวัล
โอ้
นี่หนูรางวัลไงลูก
โห
โอ้โห
คุณพี่เป็นพวกเมียหลวง
ฉากนี้พบกับสิริพรและจินตลา
ขอบคุณค่ะคุณพี่เป็นพวกเมียหลวงใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ มา
อ้าว คนเดียวเหรอ
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นันทยา
ไม่ใช่เหรอเบคะ
กิเลสมันฉีกจนชินชามาทำหน้าตาสดชื่น
พระพี่นาง
เคยเป็นคู่รักกับพาราดอน
เออ
ทำเกิดเดือดร้อนขัดข้อง
เออไป
แหมไม่ได้พี่ จะมาเอาน้องทั้งที่เป็นของคนอื่น
เก่งมาก
เขาเป็นคู่คิดคู่ขาเป็นผัวของข้าทุกคืน รู้หรือยัง
ความจริงฉันก็รู้ ไม่ได้ปิดหู ปิดตา ตอนนี้จะได้กับกฤษดา องค์พระราชา หยิบยืน
เชีย
เมียตบเมียแต่ง อยู่ในตำแหน่ง ราณี
ดูสิมันเยาะเย้ย
ไม่เป็นตำแหน่งที่ดี กว่าสตรีคนอื่น
จะมากไปแล้วนะ
ต้องทนหน่อย คอยจนแย่ ทุกอย่างยอมแพ้
ได้
ตัวยืน
งั้นมึงก็แพ้ต่อไปก็แล้วกันไม่ได้
อ้าวเฮ้
เอา
เทียไปกูบอกมึงได้ใช่ไหม
เฮ้ย
เจ้าพี่กฤษดาเขาเป็นของกูของเรา
แล้วแล้ว
มาดิ
เฮ้ย เดี๋ยว
เอาแล้วครับ
ที่นี่ เดี๋ยว
มาแล้วครับเฮ้ย โอ้โห ตบของเก่าโชว์ของใหม่เลยครับนี่
ตบฉลองปีใหม่เลย
เป็นไงมั่งเจ็บไหมเนี่ย
ผมฉันไม่เป็นไรเพคะ
เป็นไงเจ็บไหมอ่ะ เจ็บเปล่า เจ็บเปล่าตรงไหนป่ะเนี่ย
เจ้าพี่
เฮ้ย เจ็บเปล่าเออเจ็บเหมือนกันไงเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยเจ็บไหนบ้างเนี่ยเออช้ำไหมช้ำไหม เฮ้ย เสียงไม่มีขยันพูดจังเลย
เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเจ้าพี่มาตบหน้าผมฉันต่อหน้าอินเดียเจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
เย็นนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ เฮ้ยหยุด เสียงกุมารเลย อ๊บ เก็บเงือก นี่ไง ผลไง ผลที่ชอบบ่นลูกน้องบ่นผัวไง นี่ไงความแช่งเป็นจริงไงให้แม่งไม่มีเสียงนี่ไง <laughs> เอาตังค์ก่อนนู่นเอาตังค์ก่อน
ขอบคุณค่ะ คุณพี่เป็นผัวเมียหลวงใช่ไหมคะ
เออ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
อ๋อเมียหลวง
ค่ะขอบคุณค่ะ เมียหลวงเอาค่ะหัวอกเดียวกันค่ะคุณพี่ค่ะ
แล้วขยันพูดซะด้วยนะ
ขนาดหาผัวอย่างนี้แล้วยังจะขยันมาแย่งกันอีก
นัทยา
เจ้าพี่เบียค่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
นัทยา
หม่อมฉันไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย
จ้า
และหม่อมฉันหวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
ไม่เอาหน้า
คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบค่ะ
ไม่เอาหน้าไม่เอา
เพราะถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป หม่อมฉันนันทยา ไม่ยอมเด็ดขาด
พี่จัดการให้
ป้า
อุ้ย
ป้าเนี่ยเลือกเอาก็แล้วกันนะ
ป้าจะละลาย
ว่าป้า จะชอบของเก่าหรือว่าของใหม่ เลือกเอานะคะ
อย่านัทยานัทยาอย่าไปนัทยา
โอ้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 
โอ้โห
นี่ปีใหม่แล้วอีเรื่องปีเก่ากูยังไม่ได้เคลียร์เลย
เฮ้ย โมคะปีเก่าไม่มีเริ่มต้นใหม่เลยเดี๋ยวกูสร้างเรื่องใหม่อีก กูชอบสร้างด้วย เอ้ย โอ้ยเอาปากก็เป็นตาโอ้ยเฮ้ย เล่นเหมือนจริงมากไปแล้วนะ เอาแค่ในเรื่องพอ
หม่อมฉันกำลังด่าอยู่ในใจ เจ้าพี่
เดี๋ยวก่อน ตำหนักส่วนพระองค์ ตรงนี้เป็นของนันทยาเขา เจ้า มาที่นี่ทำไม
ถามหม่อมฉัน ว่าหม่อมฉันมาทำไม
ใช่
เมื่อก่อน หม่อมฉันจะเข้าจะออกที่นี่ ก็ไม่เห็นจะมีใครหน้าไหน จะกล้าว่าหม่อมฉันได้สักคน ที่หม่อมฉันมาที่นี่ หม่อมฉันซีโรชินี จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย มาทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ แล้วก็จะมาทวงสิทธิ์ ให้กับลูกในท้องของหม่อมฉันยังไง
ไม่ต้องทวง ทุกวันนี้ ที่ฉันทำลงไป ก็เพราะเธอแล้วก็เพราะลูกยังไงล่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอ
เจ้าพี่ทำทุกอย่าง ก็เพื่อตัวเจ้าพี่เอง
รู้ได้ยังไง
เจ้าพี่ไม่เห็นแก่ตัว
กงรินผ่านมาเห็นเหตุการณ์
ฟัง ฉันไม่เคยเห็นแก่ตัว ฉันทำทุกอย่าง ความยิ่งใหญ่ อนาคตข้างหน้าของลูกและก็เธอ
ไม่จริง
ฉันลงทุนทุกอย่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ไม่เชื่อ
ถึงขนาดฉันวางแผนฆ่าเสียพี่พาราดอนฉันก็ทำมาแล้ว
ข้าพระดอก
ฉันฆ่าพี่ฉันตายเพราะอะไร
หม่อมฉันไม่
เพราะความยิ่งใหญ่
คือ
เพราะ ความยิ่งใหญ่ในอนาคตของลูก
เดี๋ยวหยุด
เพราะสิงห์โลเพราะเธอกับลูกไง
ทูลาไหมคะ
กลับมาฟังสิ
อยู่ไม่ได้แล้วสิโรชินีเห็นศพพอดี
สิโรชินี ฉันทำเพื่อเธอกับลูกไม่ได้ยินหรือไง
ไอ้กฤษณะ
เสด็จพ่อ